กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเนชั่นระวังภัยนะคะ
ครับ
เรายังอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมถึงเวลาตีสองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจบอกระวังภัยเราได้นะคะ
อืม
หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นหน้าจอให้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม เบอร์โทรศัพท์มาแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นค้างไว้แบบนี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อยากจะเล่า อยากจะบอก อยากจะแชร์ประสบการณ์ภัยต่างๆ โทรเข้ามาค่ะ
ครับ ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องร้องเรียนก็ได้มาแชร์กันนะครับ
อืม
มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรามีคลิปอยู่คลิปหนึ่งน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
เป็นการเตือนภัยนะครับสำหรับ
อืม
โจรวิ่งราวทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ดูว่าคลิปตัวนี้วิ่งราวกันยังไงนะครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับ
อันนี้ก็คือบนถนน
ก็ เป็นถนน
รัชดาซอย
ซอยสาม
ซอยสามนะคะ
นะครับ ก็จะเห็นมีคนเดิน เดี๋ยวจะมีคนเดินมานะครับ
ก็เป็น จริงๆก็เป็นถนนก็ใหญ่อยู่นะ
สองเลนนะนะก็ก็โอเคนี่นะ
เนาะไม่ไม่ได้เป็นตรอกซอกซอยอะคนมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
เนี่ย ก็เดินคุยกันมานะครับเนี่ยสามคนสี่คน
นี่ เออแต่งตัวสวยถือกระเป๋ามา แป๊บเดียวจริงๆค่ะ อึดใจเดียว อื้อหือ
ไปแล้วครับ ยังงง
ไม่ทันอ่ะ คือแบบ
แล้วยังไงครับ ไม่ไม่วิ่งตาม
เฮ้ย
เพราะว่าวิ่งไม่ทัน
ตอนแรกก็ยังงงๆนี่ไง เริ่ม เริ่มวิ่งตามแล้ว แล้ววิ่งตามแล้ว มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ก็
จะ
จะทันไหมล่ะครับ
เออ
ดูจากอาการตอนแรกที่โดนกระชากไปเนี่ย
ยังงงนะ
งงอยู่ว่า
มันไวมากเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้น
ต้องใช้คำว่าเสี้ยววินาทีเลยนะคะกับการวิ่งราวกระชากกระเป๋าแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวอาจจะดูคลิปอีกที คุณผู้ชมอาจจะ อ่ามองไม่ทันไปแล้วเหรอกระเป๋า
อืม
คือเป็นกลุ่มคนเดินมาสี่คนด้วยกันค่ะ
ครับ
กระเป๋าที่ถือเนี่ยเป็นคุณผู้ชาย
ถือให้คุณผู้หญิงนะอ่าใช่
น่าจะถือให้แฟนแหละมั้ง เนาะ เพราะว่ากระเป๋านี่สีส้มเลยนะคะ
ครับ
ก็ถือเอาไว้แบบนี้เดินตามกันน่ารักเชียว
อืม
แป๊บเดียวค่ะ มาแล้วมอเตอร์ไซค์ไปเลย
นะยังงง
คือคว้าไปได้เหมือน เหมือนวิ่งแข่งโอลิมปิกแล้วส่งไม้ต่อกันอะ
ๆอืมก็
คือมัน มันเร็วมันไวมาก
อันนี้จะแก้ปัญหากันยังไงดี เพราะว่าคงต้องเตือนกันด้วยเรื่องของการ การ
ถือกระเป๋า
ถือกระเป๋านะครับ
ใช่ค่ะ
ให้ถืออยู่ข้างในจะดีกว่า
คือถ้าเกิดว่าต้องเดินบนถนนเนี่ย
นะครับ
ถ้ามีรถวิ่งมาทางขวา
ครับ
ถือกระเป๋าซ้าย
อืม
ถ้ามีรถวิ่งมาทางซ้าย
อืม
ถือกระเป๋าขวา
ก็คือถือให้อยู่ด้านในอ่ะมันจะได้ไม่เอาไปง่ายๆ
หรือว่า เอามากอดไว้ดีไหม
ใช่หรือว่าก็สะพายแขนไว้
เวลาไปเดินตามตลาดนัดหรือว่าที่ที่คนเยอะๆงานที่คนเยอะ
ครับ
เอามากอดไว้ได้เลยนะคะ เอามากอดไว้ด้านหน้าแต่ว่า
เนี่ยเนี่ยนะครับ
แหมคุณผู้ชายสะพายกระเป๋างี้ถ้าเอามากอดก็จะแปลกๆหรือเปล่า
อืม
อ่ะยังไงก็ฝากเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็ ก็งงๆนะครับ
ถือกระเป๋าระแวดระวังกันด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่เลือกสถานที่จริงๆนี่เมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ดึกดื่นค่ำคืนเลยนะ
ใช่ ไม่ใช่แค่เรื่องของการถือกระเป๋านะ ผมว่าบางครั้งเนี่ยการจูงเด็กก็เหมือนกัน
อืม
ลักษณะการจูงเด็กก็ต้องจูงอยู่ด้านในเหมือนกัน เพราะว่าถ้าจูงอยู่ด้านนอกเนี่ย
ค่ะ รถอาจจะเฉี่ยวชนได้
รถอาจจะเฉี่ยวได้ครับ
อีกอย่างหนึ่งค่ะ ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิต ฮัลโหล โทรศัพท์มือถือ
อา ไม่ใช่เดินพูดโทรศัพท์เพลินไป
เออ เอออยู่นะใกล้ถึงแล้วเนี่ย อีกแป๊บเดียวถึงแล้ว
นะครับ
พึบ ดึงไปเลย
ดึงไปเลย
อืม
บางรายนี่มาถึงมีดเลย
อืม
ตัดมือเลย
ชั่ว น่ากลัวนะคะคุณผู้ชมดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ
นะครับ ครับ
เอาพาไปดูกันหน่อยค่ะ ว่ายามค่ำคืนแบบนี้นะคะ เรื่องของอาคารถล่มที่จังหวัดปทุมธานีถึงแม้ว่าจะมีการลำเลียงนำเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากอาคารได้บางส่วนแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เริ่มที่จะรื้อถอนแล้วด้วยนะคะ บรรยากาศตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกับคุณมนเทียนอินทเกตค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณเสด็จคุณรังสีมาแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการเนชั่นระวังภัยอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทีมข่าวเนชั่นระวังภัยของเรามาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การค้นหาผู้ติดอยู่ในซากปรักหักพังเหตุการณ์ตึกคอนโดที่กำลังก่อสร้างถล่มลงมาที่บริเวณ คลองหกธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นคืนที่สามล่วงเลยต่อเนื่องถึงวันที่สี่ครับทางนี้เจ้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูร่วมกับทางทหารยังคง ค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกปรักหักพังที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับซึ่งตอนนี้ยังค้นหาอย่างขมักเขม้นนะครับซึ่งยังมีอุปสรรคเล็กน้อยครับเนื่องจากก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาทำให้พื้นผิวบริเวณโดยรอบนี้ชื้นแฉะแล้วก็เป็นดินโคลนดินเหนียวติดอยู่ในตามการเดินนี่ลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้ คาดว่าน่าจะมีเจอร่างผู้ติดอยู่ในซากตึกแห่งนี้บริเวณโซนนี้ครับซึ่งในภาพนี้ก็เห็นเจ้าที่กำลังค้นหาผู้ที่ยังติดค้างอยู่ภายในนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีกลิ่นนะครับกลิ่นโชยออกมาก่อนนิดนึงซึ่งคาดว่าน่าจะเจอศพ ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมที่อยู่จุดนี้นะครับซึ่งอย่างตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตที่ยังติดอยู่ออกมาได้ครับเนื่องจากว่ายังมีอุปสรรคซึ่งมีเศษปูนเศษเหล็กเนี่ยทับถมกันอย่างหลายชั้นอยู่นะครับ ส่วน บริเวณโซน ซี ก็ยังมีรายงานว่ายังมีศพผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนแต่ยังค้นหาไม่เจอนะครับตอนนี้เจ้าที่ยังระดมกำลังมาค้นหาอยู่บริเวณโซน บี อยู่นะครับ ส่วนในโซน A นี่ก็ยังทำการค้นหาโดยเจ้าที่ได้ทำการแบ่งเป็นสี่จุดในการค้นหาด้วยกันนะครับคือโซน A โซน B โซน C แล้วก็โซน D ส่วนหลักใหญ่ๆที่จะทำการค้นหาก็คือโซน บี กับโซน ซี นะครับตอนนี้คาดว่าน่าจะเจอผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะนำร่างออกมาได้ตอนนี้กำลังใช้เครื่องจักรกลเป็นเครื่องแยกนะครับทำการแยกปูนเพื่อที่จะเปิดทางเป็นอุโมงค์ที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้โดยการค้นหาของทีมกู้ภัยของมูลที่ร่วมกตัญญูร่วมกับจิตอาสารวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารก็ยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องโดยคาดว่าจะทำการค้นหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในค่ำคืนนี้ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่ก็ยังมีกำลังใจสู้ดีอยู่เพราะว่าถึงแม้ผู้ที่ติดอยู่ในร่างซากปรักหักพังนี้จะยังไม่มีลมหายใจแล้วแต่ต้องนำร่างออกมากลับให้ญาติพี่น้องที่ยังเฝ้ารอคอยอยู่นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณจุดเกิดเหตุแห่งนี้ครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานไปกลับไปทางสถานีช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณคุณมนเทียนค่ะ ได้เห็นภาพบรรยากาศของเจ้าหน้าที่
ครับ
ทำงานกันไม่ได้วางมือเลยนะคะ
ก็ระดมกำลังกันนะครับ ตอนนี้ก็
อืม
เรียกว่าข้างข้างใต้นั้นเนี่ยก็จะเป็นร่างของผู้เสียชีวิตละนะครับ
ใช่ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเคลียร์พื้นที่เพื่อนำร่างขึ้นมาส่งคืนให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาที่ตัวเองนับถือนะคะ
โอ้ ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้น ยังคงต้องทำงานกันต่อไปก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยค่ะ
ครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของปัญหารถติดกันบ้าง ปัญหานี้โอ้เรียกว่า
โลกแตก
แก้กันไม่จบ
เออ
อ่ะเดี๋ยวมีมีสายมาก่อนเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องรถติด
อ่ะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องรถติดนะคะมีสายจากทางบ้าน สวัสดีค่ะ
ครับคุณกรณ์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ คุณก็ปิดเสียงทีวีหรือยังคะ
ปิดปิดนะครับ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ครับ
มีเรื่องอะไรอยากจะร้องเรียนกับเราคะ
อ่าอาจจะมีชอบมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแบบไปซุ่มไปซุ่มดักจับนะครับ
ครับ
อืม
อ่าตรงหน้าสวนเกษตรนะครับ
ค่ะ สวนเกษตรตรงไหนเอ่ย
หน้าสวนเกษตร ตรงข้ามกับตรงข้ามกับนวนครนะครับ
อืม
ตรงข้ามกับนวนครคลองหลวงนะครับ
อือฮึครับ
ค่ะ
ครับผมเขาจะมันเมื่อกี้มาก็มีอยู่สองคนครับดักซุ่มในที่มืดนะครับ
ซุ่มในที่มืดเลยเหรอคะ
เจอบ่อยเจอบ่อย
ไม่ ไม่ได้ตั้งด่านเป็นจริงเป็นจัง
ครับผม ไม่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 นะครับ
เออ
ตรงนั้นเขาจะเหมือนว่าพอวิ่งวิ่งเรียบคลองมาแล้วก็พอรถเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บนี่คือจะเจอก็เลยมันมืดมืดเลยตรงนั้น
เจอเลย
ครับแล้วยังไงครับ โดดออกมาขวางรถไว้เลยหรือยังไงครับ
อ่าก็มีเขาก็มีเรียกมอเตอร์ไซค์นี่อะไรไปนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อื มครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่รถที่เรียกนี่เป็นรถอะไรคะ
เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
เรียกมอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่
ครับผม
ค่ะ ความ ความผิดที่
อ่าที่โดนตั้งข้อหาว่าอ่าผิดเนี่ยครับยังไงครับ
ที่โดนกันบ่อยๆคืออะไรคะ
ไม่อะผมไม่รู้เพราะผมจะขับรถยนต์ผ่านรถเก๋งผ่านนะครับ
อ๋อ
อืม ครับ
แต่เห็นว่ามีการ
มัน
การตั้งจุดตรวจที่อาจ
ใช่
อาจจะไม่ได้ถูกต้องนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
ผมว่าเอ่อให้เขาไปดูตรงนู้นเนี่ยตรงที่เลยบิ๊กซีนวะไปครับที่มันมีสะพานยูเทิร์นตรงหน้าวลัยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงช่วงสักประมาณสัก สองอ่าทุ่มกว่าๆนะครับที่ช่วงรถคนงานออกนะครับ ตรงหน้าตรงสะพานยูเทิร์นไอ้พวกรถบัสนะครับ มันจะปาดเข้าไอ้ตรงคอสะพานครับแล้วรถติดติดเพราะพวกนี้นะครับ
อื
ไม่มีกำลังตำรวจไปดูอ่ะ
ม
อืม
ก็ตำรวจไปยืนซุ่มอยู่ตรงหัวมุมกันหมดแล้ว
อ่าแล้วตรงนั้นตรงสะพานยูเทิร์นก็อยู่หน้าทางหลวงเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าตรงนั้นที่ที่ลองไม่ไม่เชื่อที่ลองทุ่มทุ่มทุ่มกว่าๆเนี่ยพี่ลองไปถ่ายได้เลยนะครับ
ยูเทิ
ค่ะ
รถบัสเขาจะเขาก็จะจอดจะจอดขวางไว้คันหนึ่งแล้วก็ให้เพื่อเขาตัดหน้าเป็นสิบสิบคันนะครับรถข้างหลังก็ติดกันนะ
ร์นตรง ครับ อืมอ๋อเรียกว่ามากันเป็นทีมมีรถ
อืม
อ่าจอมปาดครับ
ขวางให้คันหนึ่ง
อ่าจอมปาดนะครับ
ครับตรง
นี่
อืม นี่อยู่ในห้าจอมเลยนะ
ที่เลยเลยตรง เลยมหาอ่าตรงวลัยอลงกรณ์ใช่ไหม
ว่าอะไรใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ตรงวลัยครับสะพานตรงวลัยครับ
ครับใช่ครับตรงนั้นจะเป็นยูเทิร์นพอดีครับ
อืม เจ้าหน้าที่ไม่เคยเข้าไปช่วยยืนตรวจตรากันเลยเหรอคะตรงนั้น
ผมไม่เห็นมีครับผมมันติดมันติดเพราะรถบัสมันปาดกันมันเป็นเจ้าพ่อแล้วรถบัสแถวนั้นนะ
เอ๊ะ คุณกรณ์ไปช่วงไม่มีตำรวจหรือเปล่าคะ
ไม่ผม ผมก็อยู่แถวนั้นประจำอะพี่
อืม
ครับ
ผมอยู่ผมอยู่แถวนี้แหละ
นี่ดิฉันพยายามจะเข้าข้างเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
นะฮะ
<laughs> พยายามจะหาเหตุผลอยู่
พี่พี่พี่ลองไปพี่ลองไปซุ่มดูได้พี่
นะครับ
ค่ะ
แต่แต่อยากทราบจริงว่าที่ซุ่มอย่างนี้แล้วเวลาเรียกอ่ารถจักรยานยนต์เนี่ยไม่รู้ว่าผิดอะไรกันบ้าง
ครับ
อืม
เพราะว่าเห็นบอกว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินวนรอบรถเนี่ยยังไงก็ต้องเจอ
อ่า อ่าฮะ
สักอย่างหนึ่ง
ใช่
สักสักอย่างหนึ่งแหละ
อ่ะมันต้องมีความผิด
ผมผมยังเจอเลยพี่ผมขับรถผมผมติดไอ้
ค่ะ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้สติ๊กเกอร์ไอ้ Kevlar ตรงฝากระโปรงฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมยังโดนจับเลยถามว่าดัดแปลงสภาพรถ
อ่า
ติดสติกเกอร์เนี่ยนะคะ
อาติดไอ้ไอ้
ที่เป็นลายเคฟล่า
อา Kevlar แค่ฝากระโปรงนะ
ครับ แต่ติดทั้งฝากระโปรงเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋
ครับ
ถามว่ากฎหมายมันกฎหมายมันเขามีให้กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
อ
อืมมันเป็นเรื่องของสีรถมากกว่าถ้าถ้าพูดถึงติดทั้งฝากระโปรงเนี่ยนะครับ
อ่าใช่ ถ้าสีรถต้องมีการไปแจ้งด้วยนะคะ
อ่าต้องแจ้งว่าเป็นรถสีอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ ไม่เขาเขาเขาจะมีว่าอ่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ของคันรถใช่ไหมื
อ ม อ่ะ อันนี้ก็ต้องไปไปเปิดข้อกฎหมายดูกัน
อ่าเดี๋ยวต้องไปลองเปิดข้อกฎหมายดู
อ่ามีมีทั้งว่า อ่าถ้าเสียปรับใบสั่งเท่านี้ถ้าเลี่ยงราคาเท่านี้อะไรมีมีให้ด้วยนะ
มีต่อรองกันด้วยใช่ไหมคะ
มีมีครับ
ครับ
มีราคาช่วยเหลือ
ผมเคยโดน ใช่แต่แล้วก็มี
<laughs> มีว่าจะให้ช่วยอะไรไหม
อืม
อ่ามีใบสั่งอะไรมีใบสั่งผมก็ยังงงว่า
ครับ
ใบสั่งมัน
จะระบุว่ายังไงในใบสั่ง
เขียนสัก เออแต่ผมได้ยินมันมีใบสั่งปลอมใบสั่งอะไรผมก็
อืม
งงเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เออมีเขียนใบเสร็จออกมาเรียบร้อย
อะไรอย่างนี้เวลาคุณกรณ์เจอทำยังไงคะ
ผมผมคือตัดปัญหาผมก็โยนตังใส่หน้ากันเลยครับ
โอ
อื้
ย
ม
เอาอย่างนั้นเลยเนาะ
จริง อ่าผมผมคือผมที เราทำมาหากินน่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้มันนิดๆหน่อยๆแต่พวกยาเสพติดพวกอะไรคุณไม่เห็นไปเข้มงวด
อืม
รถหายกันเยอะแยะไปหมดในนวะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ตรวจจับแต่พวกคนทำงานขับรถสมัครงานเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วครับใช่ไหมคนตกงานเนี่ย
อืมครับ
อันนั้นสภ.อะไรนะคะ
เมื่อปรับ คลองหลวงครับ
คลองหลวง
สภ.คลองหลวงเนาะ
คนตกงานก็ลำบากอยู่แล้วพี่เงินร้อยสองร้อยเขาก็กินข้าวได้เขาก็ต้องยอมเสีย
ครับ อ่า
เห็นใจเห็นใจมากไป
ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะครับให้ทางทีมงานเราไปดู
ไปแอบซุ่มดู
ลองไป
อ่า
หน่อย
ซุ่มอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
พี่ อ่าพี่ไปซุ่มดูพี่ไปซุ่มดูแถว
ได้ค่ะ
อ่าตรงสะพานยูเทิร์นนั่นละหนึ่งแล้วก็ในในสวนเกษตรเนี่ย
ครับ
ได้
มันจะมีเป็นเหมือนบริเวณวงเวียนนะฮะมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีฝั่งทางนู้นบ้างฝั่งทางนี้บ้าง
ค่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวให้คุณกรณ์ทิ้งเบอร์ไว้หลังไมค์เดี๋ยวไปซุ่มพร้อมกัน
อ่าเดี๋ยวเราไปไปอ่าลองคุยกันดูว่า
อ่าเรียบร้อยแล้วพี่ผม
<laughs> ไปซุ่มพร้อมกันดู
จะไปกันยังไง นะครับ
ผมชอบพี่ผมชอบรายงานเรื่องพวกนี้
ไปชี้จุดให้ดูกัน
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
เมื่อคืนผม ผมก็รายงานเลยเมื่อคืนผมผมเล่นที่รังสิตแล้วผมออกมาจากอ่างานมาเจอแก๊งมอเตอร์ไซค์เมื่อคืนผมก็โทรรายงานไป
ครับ
อ๋อ ที่เจอกลุ่มเด็กแว้นใช่ไหม
อ๋อครับ
อ่า
คะ
อ่าเด็กแว้นเยอะมาก
อืมวันหลังถ่ายคลิปถ่ายภาพมาฝากเราหน่อยเนาะ
ครับครับอ๋อ
ครับครับผม
ฟ้องกันด้วยภาพเลยขอบคุณนะคะคุณกรณ์
อ่าครับ
ครับผมขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆที่มาสะท้อนให้เราฟัง
เมื่อคืนนี้ที่โทรเข้ามาแต่ว่าไม่ได้พูดสายมาข้างหน้าที่เจ้าหน้าที่เราส่งข้อมูลมาให้นะ
อืม ส่งข่าวมาบอกนะคะ
ว่ามีแว้น
ซึ่งคลิปเด็กแว้นเนี่ยเอาไปโพสต์ใน
ครับ
Facebook โอ้โห คนมาคอมเมนต์กันเพียบเลยเพราะว่าเป็นการแว้นกันในวันแม่
นะ จริงแล้วเจอกันได้ทุกวันเมื่อวานผมก็ยังเจออีกราชพฤกษ์
มีเด็กแว้นเขามาคอมเมนต์ด้วยนะ เขาบอกไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร
ว่า โอ้ แน่ใจแล้วล่ะครับ
ดิฉันก็ไม่กล้าเถียงนะคะ
อืม
อ่า ส่วนด้านข้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะด้าน
นี่นะครับ จอเล็กนี่นะครับ
ฝั่งซ้ายมือนี่เล็กๆนะคะ ตรงนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีการรื้อซากอาคาร หก ชั้นที่พังถล่มลงมานะคะ จะได้เห็นว่าทำงานกันอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะ ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ด้วยละกัน เพราะว่าใต้ซากปรักหักพังนั้นยังมีร่างของคนงานที่เสียชีวิตติดอยู่
ครับ
ญาติๆเขาก็รออยู่ด้วยเนาะ
จะยังมีโอกาสเจอผู้รอดชีวิตอีกไหมไม่ยังเนาะ
เรามีความหวังนะ มีความหวังว่าจะได้เจอนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากสภาพโดยรวมรอบๆแล้วเนี่ย
ครับ
ความหวังอาจจะมีน้อยหน่อยแต่ยังคงต้องมีนะคะ
แต่ว่าถ้าเราดูว่าจากการรื้อแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าไปขุดค้นแบบรื้อกันออกมาอย่าง
อืม
อย่างแบบขนาดใหญ่เลยนะก็ค่อยๆรื้อค่อยๆรื้อเพราะว่ายังคิดว่า
คือยังยังหวังมีคนรอดชีวิตด้านล่าง
น่าจะ ใช่
เพราะว่าถ้ารื้อแรงๆแล้วก็ใช้เครื่องมือหนักเนี่ย
ครับ อ่า
โครงสร้างมันจะยิ่งทรุดลงไป
ยิ่งทรุดลงไปอีกแล้วก็จะไปทับลงไปอีกใช่
แล้วอาจจะไปกดทับ ผู้ได้รับบาดเจ็บที่อาจจะยังรอดชีวิตอยู่ได้นะคะ จึงจะเห็นว่าการรื้อค้นส่วนใหญ่เนี่ย
ค่อยๆรื้อ
ใช้มือ
ค่อยๆอ่าค่อยๆหยิบค่อยๆ
อืม
ยกหินอิฐทีละก้อนสองก้อนเนี่ยนะครับ
ค่อยๆใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กออกมานะคะ เป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่เนาะ
ก็เป็นเรื่องลำบากนะครับ ก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ตีจะตีสองอยู่แล้วก็ยังคงทำงานกันอยู่
และก็จะเป็นแบบนี้กันไปจนเช้าเลยแหละ
ครับ
เพราะว่าเป็น เป็นความมีจิตอาสาของเจ้าหน้าที่ที่อยากช่วยด้วยเป็นคำสั่งด้วยอืม
ครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่ลงมาช่วยกันก็จะเปลี่ยนกะเปลี่ยนผลัดกันเข้ามา
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า ปรบมือให้เจ้าหน้าที่ทุกนาย
อ่า นะครับ
ให้กำลังใจนะคะทำงานกันเสร็จก็ให้พักผ่อนด้วยก็แล้วกันนะคะ
ยกนิ้วให้ ครับ อ่ะเราไปดูเรื่องของรถติดเมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ
อ่าไปดูที่พี่เดชจะพาไปดูรถติด
ก็จริงๆแล้วก็คือผู้ใช้รถใช้ถนนย่านบางนาตราดนี่เองที่เห็นพฤติกรรมบอกว่าเห็นพฤติกรรมมักง่ายเนี่ยของเพื่อนร่วมทางเนี่ยไม่ไหว
บ้านเรานี่แหละ ค่ะ
ก็เลยร้องทุกข์มาผ่านทางทีมงานของเนชั่นระวังภัยนะครับ ให้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปกวดขันเรื่องของวินัยจราจรด้วยนะครับ ไปแก้ปัญหาจราจรตรงนี้กันหน่อย
ค่ะ
เราไปติดตามรายงานนี้ครับกับคุณกรกมลอักษรเดชครับ
เชิญค่ะ
คลิปเหตุการณ์คนไทยฉลาดที่สุดความยาว ยี่สิบเก้า วินาที ถูกส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์ ต่างแสดงความคิดเห็นถึงวินัยจราจรของผู้ขับขี่ ที่กระทำผิดฝ่าฝืนกฎจราจร บริเวณหลักกิโลเมตรที่ แปด ถนนบางนาตราดขาเข้า ขับขี่รถย้อนสอน และฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทาง ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และกีดขวางการจราจร เป็นสาเหตุที่ทำให้รถติด สอดคล้องกับผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านบริเวณนี้ที่เรียกร้องให้ตำรวจกวดขันวินัยจราจร เพราะทนต่อพฤติกรรมมักง่ายของเพื่อนร่วมทางต่อไปไม่ไหว
รถมันบางทีมันก็ฉวยโอกาสว่า ออกมาก็ออกมาซ้ายเลยเงี้ยวิ่งเลนนู้นนะวิ่งออกมาก็เบียดรถจะขึ้นสะพานลอยเนี่ยบางทีเบียดมาเนี่ยบางทีก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
บริเวณถนนบางนาตราดขาออก ช่วงหน้าห้างสรรพสินค้าโลตัส มักเกิดปัญหาการจราจรติดขัดอยู่เป็นประจำ เพราะพฤติกรรมมักง่ายของผู้ขับขี่ที่ใช้ช่องทางด่วนพยายามเบี่ยงรถออกทางซ้าย ขณะที่ผู้ขับขี่ที่ออกมาจากซอยรามคำแหงสอง พยายามเบี่ยงขวาเพื่อขึ้นสะพานกลับรถ หรือออกช่องทางด่วน จึงทำให้รถเกิดการชะลอตัว และยังมีผู้ขับขี่หลายราย มีพฤติการขับรถย้อนสอน ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด
ตำรวจเราก็เข้มงวดกวดขันนะครับ ก็อยากจะพาประชาสัมพันธ์แจ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้รถในจุดดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งเรามีมาตรการก็คือจับปรับหนัก นะจับปรับหนักทุกกรณี นะครับที่เข้ามาทำให้เกิดปัญหาการจราจรในจุดดังกล่าวนี้ครับ
ทีมข่าวเนชั่นระวังภัยได้ประสานตำรวจภูธรบางแก้วเพื่อแก้ปัญหา หลังได้รับเรื่องร้องเรียน ปรากฏว่าตำรวจได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรในละแวกดังกล่าว พบว่าเพียงหนึ่งชั่วโมง สามารถจับกุมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขับขี่ในช่องทางด่วนได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน จึงได้เปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาท และว่ากล่าวตักเตือนก่อนปล่อยตัวไป และเร็วๆนี้จะนำแท่งยางแบรีเออร์มาวางกั้นไว้ ป้องกันรถในช่องทางด่วนเปลี่ยนเลน และจะตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรเป็นระยะ เพื่อแก้ปัญหาจราจรบริเวณนี้ จะเข้ามากวดขันวินัยจราจรเข้มงวดขึ้น และจะดำเนินการจับปรับผู้ขับขี่ที่ฝ่าฝืนกฎหมายขั้นสูงสุด เพื่อสร้างระเบียบวินัยให้ผู้ขับขี่ และลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ชาคริสสิทธิ์น้อยถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช เนชั่นระวังภัย รายงาน
ขอบคุณคุณกรกมลด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งต้นเรื่องเข้ามาบอกเรา ก็เลยมีการไปแอบซุ่มดูเออเห็นจริงๆนะคะ
ครับ
ตรงจุดนั้น
อืม เรื่องของผิดจรา จราจรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่ว่าจะโดนตำรวจจับนะครับ มันเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อืม
สำหรับรถที่ขับย้อนศรมาอย่างเงี้ย มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็โดน
ค่ะ
นะครับ บางทีก็เฉี่ยวชนกันบาดเจ็บเปล่าๆนะครับ
อ่าเราไปดูอีกสักคลิปไหมคะ
ครับ
ไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ ที่เป็นการทำร้ายรถยนต์ที่จอดอยู่เลย
อืม รถจอดอยู่เฉยๆเนี่ย
เออ ไปทำร้ายนะคะ แต่ว่าคนที่ทำนั้นไม่ใช่คนไทยเป็นชาวต่างชาติด้วยไปชมเลยค่ะ
ทำไมจะต้องไปทำร้าย ครับ อืม
นี่ก็ตอนแรกทำทีเดินมาดูก่อน เห็นหน้าชัดเจนเหมือนกันนะกรณีนี้
ก็รถก็จอดอยู่ริมถนนปกติ
อันนี้ใช่ใช่รถรุ่นเดียวกับกิ้งไหมพี่เด้
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ไหม
อ่า Suzuki Swift เนี่ยครับ
เออ นี่เดินมาดู เอ๊ยยังไงอ่ะใช้มือหักอืม
ครับ นี่
ไม่หัก หนึ่งสองสามตั้ง ตั้งท่า
นี่นะ
โอ้โห
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ห้อยเลยอ่ะ โกรธแค้นกันมาก่อนหรือเปล่า
จะถามว่าเพื่ออะไร เพราะว่ารถเขาจอดอยู่เฉยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็เดินผ่านไป ก็ทำเหมือนจะเดินผ่านไปแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนยังไงไม่รู้กลับมาอีก
เป็น ถ้าเกิดว่าถ้าในกรณีนี้ไม่ได้รู้จักมักจีหรือว่ามีปัญหากันมาก่อนเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องความคึกคะนองของวัยรุ่น
อืม เนี่ยมีการพับ พับ พับเล่นด้วยนะ
ดูไง เล็งเล็งก่อนเล็ง พอเห็นแล้วไม่มีใครนะคะ อ่า นี่ จัดท่าให้เรียบร้อย ถอยหลังมาตั้งหลักรวบรวมพละกำลัง
พยายามจะหัก
และนี่เลย ขาเดียวเลย โอ้โห ทำไปเพื่ออะไรเจ้าของเขาก็ฝากถามเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ว่าทำรถเขาทำไมนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติกลุ่มนี้ เห็นหน้าค่าตากันชัดเจนนะ
ครับ
อืม
เป็นแถวไหนตอนนี้
อ่ะ
เอ่อ ยังไม่ได้บอกไว้ชัดเจนว่าอยู่แถวไหนย่านไหนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ มีบอกไว้แค่แถวกาดบุญอยู่
ตลาดบุญอยู่อะคะ กาดบุญอยู่
ถ้ากาดนี้ต้องอยู่ทางเหนือเหนือเป็นเชียงใหม่หรือเปล่า
อืม ฉันไม่แน่ใจจังหวัดเหมือนกัน
นะครับ
แต่ว่า
นะแต่ดูพฤติกรรมอย่างนี้แล้วก็ เป็นชาวต่างชาติด้วย แล้วพอเห็นหน้าเห็นตากันแล้วอย่างนี้แล้วจะไปตามจับกันยังไง
ได้ไหม ตามจับได้ไหม
นอกจากว่าจะมีคนรู้จักแล้วก็ชี้เบาะแสืให้ว่าพักอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ ม ค่ะ หรือไม่ก็ไปแกะรอยจากกล้องตัวต่อไป
ครับ
ว่าเดินไปที่ไหนนะคะ
ว่าไปที่ไหน
เพราะนี้เข้าข่ายทำลายทรัพย์สิน
ครับ
นี่ จะใช้คำว่ายังดีก็เดี๋ยวจะไป เป็นการเจ้าของรถอาจจะรู้สึกไม่ดี
ก็น่าสงสารรถที่ สงสารเจ้าของรถที่เอารถมาจอดอยู่เฉยๆแล้วก็
ใช่ คือเขามาทำกับรถอะพี่เด้ ถ้าเกิดเป็นทรัพย์สินของหลวงอย่างอื่นล่ะ
ครับ อืมก็
เออ
ก็หลวงจ่าย
อันนี้คนจ่ายใช่ไหม อันนี้ส่วนตัวเจ้าของรถต้องจ่าย
อันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเจ้าของรถจะไปร้องเรียนกับใครไปแจ้งความแล้วก็เอาคลิปตัวนี้ไป
เอ๊ะประกันครอบคลุมไหมคะแบบนี้
ประกันมันไม่ก็ครอบคลุมครับแต่ว่ามันไม่มีคู่กรณีเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีเสียเขาเรียกว่าเป็นเสีย
อืม
ค่า ธรรมเนียมที่ไม่มีค่า
อ่าอ่า
คู่กรณีด้วย
เขาเรียกว่าค่าทำร้ายตัวเอง
ค่า accept เรียกว่าค่า accept
ค่ะ
นะครับ
กินก็เสีย
นะก็
<laughs> มีปัญหากับฟุตบาทตลอด
ก็เพิ่งจะออกรถมา
เออ
โดนแล้วแหละครับ
มีปัญหากับฟุตบาทตลอดเลยนะคะ อ่ะ ยังไง ถึงแม้ว่าจะจอดรถถูกที่
ครับ
ก็ตามก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดีเนาะ แต่จริงๆแล้วกระจกรถรุ่นนี้กดพับเก็บได้
แพงครับ
อ้าวเหรอคะ
พอเป็นกระจกไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วจะแพง นะครับเพราะว่าอ่ามันจะมีระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยทั้งพับเก็บทั้งการปรับมุมมุมต่างๆของกระจกนะครับ
อืม เปิดด้วยใช่ใช่
นะ
เอ๊ะแต่จริงๆเหมือนเหมือนเขาเก็บอยู่ป่ะ
ใช่เขาปิดอยู่แล้วเนี่ยมีคนหนึ่งไปดึงขึ้นมาใช่
อ๋อไปดึงเขาออกมา อะไรกันน่ะ เก็บแล้วก็ยังไปดึงออกมาเพื่อที่จะกระโดดฟรีคลิกเนี่ยนะ
ครับ
เอาเอาเอามาฝากกันค่ะคุณผู้ชม ฟ้องกันด้วยภาพแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่มีเรื่องราวร้องเรียน อยากจะเอาคลิป อยากจะเอาภาพมาฝากกับเราก็บอกกันมาได้นะคะ
ครับ
ทางเครือข่าย ระวังภัยนะคะ ใน Facebook หรือว่าจะเป็นใน Twitter ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ หมดแล้วหมดเวลาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับ
เนาะแต่ว่าคุณผู้ชมจะยังได้ชมภาพบรรยากาศนะคะ
อ๋อแต่
ทางทีมงานบอกว่าเดี๋ยวให้
เดี๋ยวก่อน
ผู้สื่อข่าวของเรา
ผู้สื่อข่าวเราจะรายงานเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งค่ะอัปเดตสถานการณ์ว่าตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรแล้วบ้างนะคะ
นะครับสำหรับ อืมครับ
อืม น่าสนใจเหมือนกันเนาะ
นี่นะครับก็ดูจากภาพเล็กนี้นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ก็ยังคงขุดกันอยู่นะครับ
ค่ะ ในระหว่างที่รอผู้สื่อข่าว
พยายามที่จะรื้อออก ครับ
เราไปดูเรื่องหนึ่งค่ะทางตำรวจภูธรภาคห้าค่ะพี่เด้
ครับ
ที่เชียงใหม่เขามีการจะจัดทำ วี ซี ดี Animation ในการขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็สร้างความตระหนักรวมไปถึงความเข้าใจในการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะคะ
อืม ครับ
นี่เลยค่ะการขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ได้ร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะมอบลิขสิทธิ์การเผยแพร่ วี ซี ดี Animation ในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยให้กับบริษัท Nation Multimedia Group จำกัดมหาชนคือให้กับเราโดยตรงเลยเพราะว่าเรานั้นมีช่องทางในการนำเสนออย่างชัดเจนนะคะทั้งทางเนชั่นระวังภัยหรือว่าทางส่วนอื่นๆด้วยแล้วก็จะมีการนำมาเผยแพร่ในช่วงของเนชั่นระวังภัยเรานี่แหละค่ะแล้วก็จะมีการมอบให้กับบก.ศูนย์ข่าวภาคเหนือนะคะคุณสุพีสังหรานนท์นะคะเป็นผู้รับมอบ วี ซี ดี ชุดนี้มีความยาวทั้งสิ้น สิบสอง ตอนเป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าจากรายงานพบว่าข้อมูลขององค์การอนามัยโลกบอกว่าความปลอดภัยในท้องถนนนะคะประเทศไทยนั้นมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน สามสิบแปดจุดหนึ่ง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนในทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็จะต้องมีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตสองคนถือว่าเป็นอัตราที่สูงเป็นอันดับสามของโลก
อืม
โอ้โห เลขตัวเดียวนะคะ
น่ากลัวครับ
ติดอันดับต้นๆด้วยบนโลกใบนี้มีประเทศประมาณสองร้อยกว่าประเทศบ้านเราถูกจัดอันดับว่ามีความปลอดภัยบนถนนน้อยเป็นอันดับสามค่ะ สะท้อนอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำเอามาฝากกันว่า วี ซี ดี ชุดนี้นั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างค่ะ
ครับ ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะไปดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรื้อสร้างอาคารนะครับที่คลองหลวงนะครับ
ค่ะ
คุณมนเทียนอินทเกตนะครับ ครับ คุณมนเทียนครับ
เชิญค่ะ
คือ บี เอ เคลียร์ไปแล้ว ครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เท่าที่กู้ภัยนั้นได้ scope โฟกัสจุดมาอยู่ที่บริเวณที่เขากำลังค้นหาอยู่ตรงนี้คือน่าจะเป็นโซน A นะครับนอกจากว่าเมื่อตอนตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการค้นจนโซน B ได้เคลื่อนย้ายไปแล้วตั้งจำนวนสี่ศพซึ่งต่อเนื่องกันก็คือตรงนี้ก็คือโซน A เนี่ยยังมีการค้นหาต่อเนื่องจากว่ามีข้อมูลว่าน่าจะมีผู้ติดค้างอยู่บริเวณตรงนี้ครับซึ่งเจ้าที่นั้นจะต้องเคลียร์ชั้นปูนไปทีละชั้นทีละชั้นเนื่องจากตอนเคลียร์ออกมานี้ก็จะมีกลิ่นโชยออกมาจนคาดว่าจุดตรงนี้น่าจะมี ซากศพติดอยู่ในสภาพปรักหักพังตรงนี้อยู่ครับซึ่งเจ้านี้เจ้าที่ก็ได้ระดมสภาพกำลังเครื่องขุดเจาะขุดหาทีละชั้นทีละชั้นพอขุดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะนำกำลังพลของเจ้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูลงไปค้นหาแล้วก็ตามกลิ่นที่พบ และกลิ่นที่ปรากฏก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตอนนี้ ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วที่จะถึงชั้นด้านล่างนะครับ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ยังมีอยู่เท่านี้แล้วก็โฟกัสจุด การค้นหายังอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีรายงานความคืบหน้าอย่างไรแล้วเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
คืบหน้าสั้นๆนะคะ บอกว่าการค้นหาที่ตอนแรกแบ่งออกเป็น สี่ จุดด้วยกัน
อืม
ก็มา
ตอนนี้ก็สโคปมาที่จุดเดียวแล้ว
ใช่จุดเดียวเลยนะคะ
ครับ ก็ยังคงติดตามนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้เรารายการเนชั่นระวังภัยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตีสองกว่าแล้วก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับตีหนึ่งถึงตีสองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ